สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official ค่ะ วันนี้เรามาแวะปั๊มก่อนที่เราจะไปต่อที่งานต่อไปที่จังหวัดสุรินทร์มื้อนี้เขามาพ้อของดีของอีสานบ้านนาผู้ใดผ่านผู้ใดเห็นก็ต้องเซอร์ไพรส์อลังการงานล้านจ้า ดอกแค่ดอกแค่
ดอกแค
ที่อายบอกแค่โอ้เสียงบ่มีหรอก
ให้คนบอกแค่
อย่าเหยียบเด้อ
ปาดใหญ่
เก็บไปเถอะเก็บเก็บเก็บ
อ่อนซ่อน
เดี๋ยวแม่บ้านมันมาเก็บก่อนห้อง
ปาด ไม่แล้วประเด็นคือมันผึ่งนั่นเย่วิเฮียมังหันนี่เย่มันเฮียมังหันนี่
โอ้ โอ้ พี่เธอถ่ายรูปนะถ่ายรูปอย่าเหยียบอย่าเหยียบปวดดิ
อย่าเฝ้า อุ้ย
อย่าเหยียบปวดดิ
มันเฮียมังหันนี่
เธอถ่ายรูปงามอยู่ได้นี่เอามา
ดอกแค นั่นอุ้ยมันหนูก็เฮียมังหันนี่เย่ เขาเป็นอีหยังที่บ่เคยพออีหยังหมดจังได๋ <laughs> เป็นจังได๋ก็
ทำมากินบ่
บ่
อย่าเหยียบไปทั่วที่
ได้เหยียบเอาไปฝากเอาไปฝากเพื่อน
โธ่เอากองไว้ก่อน กองไว้กองไว้
ปัด มันไม่กินหรอก
ทุกคน
เฮ้ยแล้วมันเพิ่งมันแล้วมันหัวกระเฮียลงอ่ะมองมันหัวกระล่วง
เนี่ย มันไม่ได้เหี่ยวนะนี่ ขาฉันไปเลยอีหยังล่ะมีคือยังน้ำมันรถนี่
เจ้าสูบล้นมาไปสัน
เลแมน
เออนั่นแหละ มันหัวกระเฮียลงประเด็นน่ะเจ้าเบิ้ง
มันฤดูใบใหม่พี่เดี๋ยวไม่พอเก็บ
เก็บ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 เร็วเร็วสินางเบิ้ง
เขาจอดรถเที่ยงบอกเพิ่นจะสูบรถ
เออเพื่อนเขากระดาเขา
ที่เอาเบิดหนีเลย
ใหญ่เจ้าก็พูดพู
ซ้ำ
ของไม่ได้ซื้อติ
มันเน่าถิ่มลูกเราซ้ำหมาเพราะไหนไม่เหี่ยวใส่เลย
ซุ่มเด็กปั๊มเขาก็สิว่าอินซุ่มนี่มันเฮ็ดหยังกันอยู่หั่น
อุ้ยดูสิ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 
อุ้ยแต่มา มักหลายเนาะ
พี่จ้าเดี๋ยวมันเป็นแนวดีๆเวลาเอามันจึงเอาไงเวลาเก็บ
นี่ นี่ดิอีกสองดอกนี่เฮียนึงนี่
อย่าเหยียบเด้อ อุ้ยไข่จริงเลย
เซอร์ไพรส์มาก
เอามาพี่ ให้มันทายคนนั่น
มันไม่เข้าใจ
เอารถเบนซ์มันก็สิสูบลมจังสิ เธอรถเบนซ์มันไม่ได้สูบลมอันนี้เด้
เบนซ์เมื่อกี้เบนซ์
หูอยู่แต่ว่าล้อรถมัน
แล้วเขา ก็มาสูบอยู่นี่กันอีเนี่ยน่ะคือลงมาสูบแต่ว่าผู้ผัวนี่คือบ่ได้สูบแหม ผู้ผัวน่ะคือนางอยู่ในรถแหมให้เมียลงมาสูบแหม เขายืนข้ามแอร์เบิ้งอยู่มันบีบแต่แล้วเขาได้ยืนข้ามแอร์เบิ้งว่าเฮ็ดอีหยังซั่นเด้แต่ที่นี่กระจกใสก็เลยเห็นว่ามันสีหนังสิ มันก็บ่เปิดกระจกออกมาว่ะ กรอบเป็นข่าวหนานึงหมดแล้วล่องหมดแล้ว
เฮาถือได้ได้เฮาไปจอดที่บ่แม่นหม่องจอดเนาะ เฮาก็ลืมข้าวเนาะ <laughs> เห็นดอกอันนี้ก็เลยพามาเก็บ
ไม่ประเด็นก็มีปากนะก็แบบโทษนะคะมึงบอกว่าเป็นจี้
เออ จริงด้วย
โทษนะคะขยับรถให้หน่อยค่ะจะสูบลมนั่นนู่นนี่ไม่มีปากหรอประเด็น ก็เป็นว่าเป็นคนไรน้ำใจเป็นนั่น
ก็พี่
เขาแฮงเออวันนี้
ถ้าเออเนาะบ่ได้นอนบนคืนเนาะ
รอบเบิ่งเดี๋ยว พัน คือจะเล่นก็เล่นให้มันถูกคนนะถ้าสมมติเล่นกับอีที่มันประสาทแดกจริงๆก็คือบอกเลยว่าเล่นบ่ลงค่ะ ได้เลยก็ทำบ่ลง ถ้าเจออีประสาทแดกก็คือบ้า
มันสกปรกค่ะเลยเก็บให้ <laughs> เก็บมากองไว้ให้ค่ะ ทุกคนดอกแคท่วมตัวเลย โอ้ชีวิตของเราไม่แน่นอน
ไม่นะไม่ได้กินนี่นะฉันไม่ได้กินเหล้าหลายวันแล้วฉันกินแค่นี้ ไม่ได้กินของเธอเมื่อไหร่
เยอะมาก
นะ
เฮ้ย ทำไมทำงานเร็วจังเลยข้างนี้เกลี้ยงเออเฮอแล้ว ดีนะไม่มีขี้หมาเนี่ย โอ้ ก็ตกใส่หัวฉันมา โอ้ขอแค่นี้ไม่ได้เหรอ
นี่ เกี่ยวกับหิวเขา
เฮ้ยเออเดี๋ยวพาไปกินเก็บดอกแค่ซอยผีเบิดนี้ก่อน
อุ้ยมันหลายอีหลีมันเบิดออกไปไปเพราะละ
เบิ ดไปกินหาไป
ไปน้ำมืดแล้วตอนนี้เนี่ยละ เที่ยวกลมเที่ยวเงยเที่ยวกลมเที่ยวเงยอยู่นี่
โอ้ยภาษาสนีหนามืดส่วนไปออกกำลังกายบัดนี้อื่นคือโดนอยู่
บั วมันหนามืดดีๆไม่ได้บ่ได้เด้นี่บ่ดีๆเด้นี่
บัดนี้อื่นกับทนทานทนหยัง
เอาเงินเนาะ ผมมาแรกผมมาแรก พอรถอีเบียร์ล่าสุด
ฮะ
มาใช่ไหม
ง่วงตอนบีบแต่เลยล่ะโอ้ฉันก็ลืมเนาะมันสิมามันก็ไม่บอกว่ามันจะมาเติมลมเนาะ
ใช่
มันก็เงียบมาเททั้งรถผุนเนาะ <laughs> สมหนา <laughs> มันไส้ขับรถแพง
ขับรถแพงสุดจะไม่สมอง เดี๋ยว อีนี่แห้งขึ้นนะลงบ่เป็นจักเทียเนี่ย
มันคือสีหนามันจะตีเขาเหรอ
เก่งแต่อยู่ทั้งรถซื่อๆคันคนอื่นเขาย่างมาเว้าแล้ว อันนี้เติมรถเลยจะไม่ต้องบีบแต่ใจแต่กะสี่น้ำทั้งรถแต่ก็ขับรถหนีเสยเอา มึงเด้อมึงเด้อ ใหญ่พออีกเด้อรถคันนี้
วิเราผิดจริงๆเราไปจอดที่เติมลมไง
ใช่ก็ยอมรับผิดอยู่แต่ประเด็นก็คือก็มีปากแต่ทำไมไม่พูด
เขาก็ลืมเข้ามาดิ <laughs> เขาก็ลืม
เขาแหง แม่เขาบ่ได้นอนแม่เอี้ย ภาษาคนประสาทแดกบ่ได้เด้คือเฮา
ฉันไม่ได้ประสาทแดกเด้ฉันแค่บ่มีสมอง
ควายในประสาทแดกเจ้าเด้อเจะรู้อยู่บ่
<laughs> วิมันด่าฉัน
เจะรู้อยู่บ่เอี้ย เก็บอะไรเก็บอะไรเก็บดอก
โอ้ยเจ้าของหิวเขาก็ว่าแน่หาเรื่องขออ้าง เดี๋ยวพาไปกินดอกใจเย็นๆแน่
นั่นเฮียมาอีกแล้วมันบ่แล้วจะเสียดอกสิเฮียลงบาดนี่
เก็บไปกองไว้ซื่อๆ ปกติมีคนเก็บเด้หมองนี้เขาเจ้ามีคนเก็บเรื่อยๆอยู่ เขาจะมีคนมาเก็บเรื่อยๆอยู่ ทุกคน เยอะมากเยอะ
มันคือไม่หมดมา
มากๆ บางคนจมนะคะว่ามดเยอะนั่นนี่ แต่มือไม่ยอมหยุดเลยค่ะ ของฟรีนะคะทุกคน
จะตั้งกล้องไว้ใส่
อยู่นี่
นั่นมันเหียลงเรื่อยๆมันสิเก็บเรือมันที่ไหน้
โอ แบบนี้อย่าไปเก็บหมองมันเหียตัวเก็บหมองเก่าก่อน มันมาทักทายเราเห็นบ่นั่น ไอ้แคะ
ไป
แคะ
ไหน
เด็ก
มึงไปเห่าไอ้รถเบนซ์คันเมื่อกี้สิ
มันยังเฮาอยู่เด้ล่ะเมื่อกี้
รถเบนซ์คันเมื่อกี้อ่ะไปเห่าสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะเอากลับไปเอาปืนมายิงเรานะ
สวบมันเลย ขับรถรูแต่ไม่มีสมอง โอ้ยเมียปั่นแล้วไปหาถุงมาใส่ด้วย
ไปหาอยู่บ่ต้องห่วง
โอ้ยก็อยากหมด
เดี๋ยวถุงมาใส่กันเด้อ แต่ว่าก็จะเอาไปเท่าที่ไหว อันนี้ก็จะกองไว้บางกอง
หลายเลยยาย
ไปนี่นะ เอาแค่นี้แหละ เอาฟังนี่เอาไว้นี่แหละ
เจ้าตั้งกล้องไว้ใส่เดี๋ยว
อย่าเหยียบด้วยอย่าเหยียบ
ไม่ใช่
นี่
พอคืนคนได้ยินเบิดแล้วล่ะ
โอ้ย เสียใจฉันตัดเพลงใส่ตัว สิมาท่านฉันอย่าง
พ่อโมโหให้แม่เหรอ ฮะ โอ้ยฉันติ
ไปฝากไว้ได้กินเบิดว่องได้นี่สิบอกให้
อ๋อ โอ้ยหยาเป็นผู้เดียวแหม ไม่ได้ใครเขามาด้วยล่ะ
แล้วก็จะเอาไปไว้ เอาไปเก็บไว้ก่อนถุงหนึ่ง คิดถึงยายจังเลย ฉันว่าคนอยู่เติมน้ำมันนี่เดี๋ยวบ่เฮาอยู่เลย
ไม่เห็นก็หนีไป
<laughs> มึงเหลือไว้กูกินด้วยสิ โอเค เราจะไม่ห่วมนะ แค่นี้แหละ ไปค่ะทุกคน ยังเหลืออีกเยอะเลยปะ ดอกแค่
ดอกแค
สิกินเขาอยู่บ่
บัวไปกินแล้วเว้ยอารมณ์กินแล้ว
ยังไปเสียดายอีกอยู่
<laughs> กินแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะทุกคนเอาไปใส่